ท่านมีนามเดิมว่าวงหรือชัยวงศ์นามสกุลตะแหงม เกิดที่ตำบลบ้านก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนเกิดเมื่อวันอังคารเดือน7แรม2ค่ำปีฉลูตรงกับวันที่22เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2456 เวลา 24:15 น.โยมบิดาท่านชื่อนายน้อยจันตะมารดาชื่อบัวแก้ว มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน8คนท่านเป็นบุตรคนที่3เมื่อปีพ.ศ. 2468 ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดแก่งสร้อยตำบลมืดกาอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ครูบาชัยลังกาเป็นพระอาจารย์และได้ตั้งชื่อให้เหมือนท่านคือสามเณรชัยลังกา
หลวงปู่ก็ อยู่กับพ่อกับแม่ขึ้นอยู่บ้านก็ หนอง ก้อนหนอง ง่ายมาอายุ12คนนี้ไปอยู่วัด เป็นเด็กวัด ก็รอดปั้นดิน ปั้นอิฐมอน พอ50,000ก็ เอาใส่แพร่ล่อง ไปก่อพระธาตุแก่งซ้อย พระธาตุแก่งซ้อยนะก็อยู่ในน้ำ พระเจ้าชีวิตใจให้ ลูกศิษย์ ไปสร้างแทน แล้วก็ หลวงพ่อก็ เป็นลูกมือเป็นลูกศิษย์แล้ว ก็ปั้นดิน เสร็จแล้วก็เอา ถังส่งไปให้ก่อพระธาตุแก่งซ้อย เสร็จแล้วใจยอดกันนะนี่ก็ได้บวชเป็นเณร อายุ13ได้อยู่กับครูบาเจลังกา
ในขณะที่หลวงปู่ครูบาชัยวงศ์อยู่กับครูบาชัยลังกาท่านก็ได้เมตตาอบรมสั่งสอนวิชาต่างๆให้แก่ท่านเช่นภาษาล้านนาธรรมะการปฏิบัติกรรมฐานรวมทั้งธุดงควัตรตลอดถึงการดำรงชีวิตในป่าขณะธุดงค์ ครูบาชัยลังกามักจะพาหลวงปู่ครูบาชัยวงศ์ไปแสวงบุญและธุดงค์ไปในที่ต่างๆเสมอๆและได้มีโอกาสพาไปนมัสการรอยพระพุทธบาทห้วยต้มหลายครั้งซึ่งในสมัยนั้นเป็นวัดร้างยังเป็นป่าเขาอยู่ มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่ครูบาชัยวงศ์เห็นวิหารทรุดโทรมมาก จึงกราบเรียนถามครูบาชัยลังกาว่าทำไมถึงไม่มาสร้างวัดนี้มันทรุดโทรมมาก ครูบาชัยลังกาก็ตอบด้วยความเมตตาว่าพร้อมกับชี้มือมาทางหลวงปู่ครูบาชัยวงศ์ว่าอาจจะเป็นเณรน้อยนี้กะบ่ฮู้ที่จะมาบูรณะวัดนี้ หลวงปู่ครูบาชัยวงศ์จึงได้เรียนถามว่าเฮายังเป็นเณรจะสร้างได้อย่างไร ครูบาชัยลังกาจึงกล่าวตอบไปว่าถึงเวลาจะมาสร้างก็มาสร้างเอง เมื่อหลวงปู่ครูบาชัยวงศ์อายุได้20 ปีท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยมีครูบาพรหมจักรวัดพระบาทตากผ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าชัยวงศา ในระหว่างนั้นท่านได้อยู่ปฏิบัติและศึกษาธรรมะกับครูบาพรหมจักรในบางโอกาสท่านก็เดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมไปในที่ต่างๆทั้งในประเทศลาวพม่า ท่านอยู่กับครูบาพรหมจักรได้ระยะหนึ่งจึงได้กราบลาออกธุดงค์ไปแสวงหาสัจธรรม ความหลุดพ้นวัฏสงสารแห่งนี้เพียงลำพัง
จากบ้านเขาไป ออกไปธุดงค์ไปตามหา
ครับ
ครูบาพรหมจักร ไปเรียนกับครูบาพรหมจักร
วัดพระบาทตากผ้า
จะพา เรียนกรรมฐานเรียนอย่างนิดหน่อย ที่ตามออกไปนอก ไปแขวงอังกฤษ แขวงอังกฤษนอก ขอบเขต แล้วก็ได้ไปอุปสมบทฝั่งโน้น
ครับ
อันนี้อุปสมบทโน้น
ตอนที่อุปสมบทไม่ทราบว่าใครเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่ครับ
ครูบาพรหม
ครูบาพรหมนะ
บวชเณรในครูบาชลังกา
ครับ
ที่อยู่เป็นช่วย บวชพระครูบาพรหม
ครูบาพรหมหมายความว่าพรหมจักรใช่ไหมครับ พระบาทตากผ้า แล้วพระกรรมวาจาหลวงปู่ใครครับ
นั่น ครูบาอาจารย์
ครูบา
กับมหาทองคำ